สวัสดีค่ะ ออกัส อดิศรา นินคีรี ข่าวรอบทิศบ้านเรา ทุกเรื่องราวข่าวบ้านๆนายเพลินประธรรมสาร ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนฟากท่าวิทยา ได้จัดอบรม เรียนรู้ขลุ่ยคุยกับครูมืออาชีพ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม และวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้อง เอฟ เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์สอง คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ โดยมีวิทยากรอาจารย์ต๋องเทวันทรัพย์แสนยากร อาจารย์วสุทวีลาภ และครูเพลินประธรรมสาร ได้ให้ความรู้เรื่องขลุ่ย และการทำขลุ่ยด้วยตนเอง และมีการบรรเลงขลุ่ยสี่แนว จากโรงเรียนลานกระบือวิทยาจังหวัดกำแพงเพชร และโรงเรียนบ้านพงมาสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนตาลชุมพิทยาคม จังหวัดน่าน และมีการแสดงมินิคอนเสิร์ตของอาจารย์ต๋องเทวันทรัพย์แสนยากร และอาจารย์วสุทวีลาภ ออกัส อดิศรา นินคีรี ข่าวรอบทิศบ้านเรา ทุกเรื่องราวข่าวบ้านๆรายงานค่ะ